ยินดีต้อนรับสู่ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ไม่ได้เข้าซอยนะคะ เลี้ยวรถขึ้นมาจอดได้เลยนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ โลเคชั่นร้านตามนี้เลยนะคะ ปักที่หน้าปากซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้า ได้เลยค่ะ ท่านที่ต้องการดูราคาสินค้าเข้าที่เว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ด้านบนสุดของเว็บไซต์จะมีช่องให้ค้นหาราคาสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการแล้วกดแว่นขยาย จากนั้นรายการที่เกี่ยวข้องกับคำที่ค้นหาก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ สามารถสั่งกันที่ไลน์ได้เลยนะคะ ไลน์ แอดร้านสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ จากนั้นทักแอดมินที่ไลน์ได้เลยนะคะ โดยพิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการจำนวนเท่าไหร่จังหวัดอะไร เดี๋ยวแอดมินสรุปยอดและเลขบัญชีให้ เมื่อลูกค้าโอนเข้ามาเราก็จะจัดส่งของให้ลูกค้าค่ะ ร้านเราส่ง อี เอ็ม เอส เป็นหลักนะคะ รถ อี เอ็ม เอส ตามปกติเข้ามารับของที่ร้านทุกวันจันทร์ถึงเสาร์โดยประมาณบ่ายโมงลูกค้าต้องโอนก่อนเที่ยงนะคะ หรือถ้าท่านใดรีบใช้สินค้า เรียก Grab Lala Move Rider มารับของหน้าร้านได้นะคะ อย่าลืมแจ้งชื่อ Grab ของท่านเองด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการส่งของผิดพลาดค่ะ จอดรถได้ทั้งหน้าร้านและหลังร้านค่ะ
มาดูทางมาร้านกันนะคะ ถ้าหน้าร้านก็เลี้ยวรถขึ้นมาจอดหน้าร้านได้เลยค่ะ ถ้าหลังร้านก็เข้ารามอินทราหนึ่งร้อยเก้า ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นถนนพระยาสุเรนทร์นะคะ ซ้ายแรกเป็นถนนส่วนบุคคลตรงยาวเข้ามาเลยค่ะ ประตูสีเหลืองอ่อนค่ะ กดกริ่งได้เลยนะคะ หาร้านไม่เจอไลน์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ